กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ
สามสามมีใบหนึ่งค่ะ
แล้วเราก็มอบหมายเขารับหน้าที่ต้องช่วยดู เนี่ยดูดิคนเขาเดิน
แต่ทีนี้ทีนี้
งั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเนี่ยถ้าอย่างนั้นจะจะเจอปัญหาเรื่องคนเขาเดินบน
ผู้ตา
บนบนฟุตบาท
เป็นทางทางประจำ
เดินบนถนน ครับเนี่ยคุณดูดิ เขาก็เดินกันอยู่
แต่อนุเคราะห์ให้ท่านเนี่ยเออ ให้ เออเปลี่ยนนโยบายเล็กน้อยอ่ะ
แล้วเป็น
เอออย่างกรณีกรณีอย่างกลางวันเนี่ยผมเป็นผู้ค้า ไม่ไม่ทำ แล้วก็จะขอเป็นช่วงทุ่มหนึ่งถึงตีสองเนี่ยคือกลางคืนเนี่ย จราจรก็น้อย
อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้พูดได้เดี๋ยวเราคุยกัน
ครับผมครับนี่หนังสือนี้ก็
ก็เดี๋ยวจะ เข้าที่ประชุมนะ
ครับครับผมครับขอบพระคุณมากครับ
ได้ได้นะ
ครับผม
ได้